เราก็จะมาเล่น Super Sub อี พี สองกันนะคะวู้ วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ แล้วก็ทั้งงานนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากรู้ของแต่งตัวหรอก อะไร
เอ้ย
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อุ้ย บี ยู เอส บัตรที่เท่าแล้ว นี่ค่ะบัตรที่ไป เฮ้ยเอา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 
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
เอา ผู้ทำนายอู้ ไปค่ะ หาต้นแสงออกไปค่ะ อ่าโอ้โห มีโจตะกะด้วยเหรอ โอ้ไม่อยากอยู่ใกล้คนตะกะเลย เป็นสุนงอคุงเหรอ เฮ้ยเขาดูด้วย เรามีใครนะ เออสปายเฮ้ย ใครอ่ะ นี่ได้เลย ชื่อมึงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สุสิทม โอ๊ย ไอ้เหี้ยตายแล้วโอ้ ไม่เออ โอ้ยโอ้ยทำไมโอ้ย โอ้ยทำไมไม่วิ่งนี่เลย เออ โอ้ย งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมากำมิน มีไดโนเสาร์ โคตรมาเลย ตอนนี้มีหม้อ ไหนวะอ๋อนี่ไง แล้วกูเป็นผู้ทำนายโคตร คอยจบตะกะออก จอมตะกะเอออีซีซัมมันเป็นในอีไดโนเสาร์มันเป็นฆาตกร มันเป็นฆาตกรเหรอ เหนื่อยกว่า ใช่ สีฟ้าเป็นเป็นก่อนเด อีอานนท์ก็ที่กดเครื่องนี่แหละอาจจะเป็น ทำไมไม่วอดไดโนเสาร์ ไดโน โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันใหม่นะคะเดี๋ยวขอไปแต่งตัวใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งเองนะคะ เรียกง่ายๆว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มกระชับปองกันดีกว่า
สั่ง เค เอฟ ซี ตอนนี้ทุกเมนูลดเลย
โอ้ย โอ้ย
สามมื้อรวม สองร้อยยี่สิบ บาท ถ้าใส่โค้ด
อันนี้เราก็จะมาสุ่มกระชับปองนะคะเพราะว่ามันตายไปแล้วนะคะรอบหนึ่งแล้วเนี่ยอุ้ยจะเลเวลยี่สิบสามแล้วเลยเนี่ยจะอัปเกรดมาเวลอะไรเนี่ย โอเคจัดไปแล่แล่แล่ โอ้ย ชุดอะไร ชุดอะไร เมื่อกี้ชุดอะไร ฉันเห็นอยู่เว็บเว็บโอ้แต่ไม่เป็นไรเราไปจุดกัน นี่เลยจะได้นี่มาอุ้ยอยากได้สี นี่ไม่มีประโยชน์ มันก็มีประโยชน์อยู่โอเค เอออันนี้ก็ได้อยู่ เอออันนี้มันยิงไม่ได้ไง เออ แหละ โอ้ยเกลือ หู พี่ก็ ปุ่มไล่สายอู้ ดี ห้องปากก็มีโอ้ยฉันมีอะไรอีกชุดไปเนี่ย อู้พุทบาท เราจะมาซื้อบทบาทกันนะคะ ตอนเรามีตังค์เยอะละ เฮ้ยเราเข้าไปหรอ เฮ้ยเบียร์ ตัวเดียวดีกว่า เจ้ากระพาดีๆอยู่ไหนอะ เรียกเลยเจ้าตะกันนะได้ไหมเอาวินักตุ้มทุนก็ยังดี เจ้ากระพาดีๆโอ้ พี่เวง ใช้ดาวเลยเหรอ เฮีย ตายแล้วโอ้ แล้วจอมตะกะซื้อไม่ได้
I must sample this buffet.
ฝรั่งไม่รู้จักหรอก เฮ้ยอันนี้บีดีกว่าเอาไหมโอ้ยซื้อสิคะอันนี้บีอะไรอะกู ไอ้ยะไอ้ยะ ฮันนี่บียืนยันละปะตะบูด ได้หมดอ่ะจักรพรรดิดี ก็ยังแพงอยู่ดี อะไรดักวางกับดักปลาปลากระเป๋าเอามาให้ทำไม ยิ่งในสุดงอกคุงอ่ะที่มันเป็นง่ายๆอ่ะ เนี่ยอีเนี่ยเนี่ย
Equal eleven.
แต่มันไม่มีอ่ะ มายากลไม่เอามันทอดจิตได้ตึมกดมาโหวต
เกือบจะเสร็จแล้วขอเวลาอีกหน่อย
แหม อีอีตัวเนี้ยฉันเคยเป็นเว้ย แล้ว ตอนอ่า จะอะไรทำอะไรใช่ป่ะนั่นแหละโดนฆ่าใช่เลยตอนแรก สภาพตอนแรกตอนนั้นคือเดินอยู่กำลังเดินเดินตุ๊บตุ๊บตุ๊บจะไปทำ quest พอมันเดินมาได้อ้าตาย อย่างแหละมันก็เป็นอย่างเงี้ยความพิเศษของของแปลกๆนานา อุ้ยมัน skin อ่ะมันสวยอ่ะ แต่กูไม่มีตังค์ ไม่เป็นไรเรา จะไปตั้งตัวเราในตัวเรื่องแหละ ไม่เลยสักทีอุ้ย ได้นี่มาตั้งนานแล้วเนี่ย แต่ลืมใส่ นี่นี่เออนี่นี่อุ้ย ไม่เอา ไม่มีใครเพิ่มหรอก อยากไปตั้งตัว ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นจัดอันดับดีกว่า silver สามเนี่ย โอ้ยจับเวลานานโอ้ยโอ้ยโอ้ยไวนะเนี่ย ปกติคือนาน แปดชั่วโมงเอ้ยแปดนาทียังไม่ได้อะไร เออดีดีดี มาแกอยากต่อยโอ้ยปอสามเทอมสอง ไอ้อะ ปกติมันตามมา ควาย แต่มาเพิ่มมาดูได้
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
อ่าน่าจะว่ามา ว่าเราเตรียม quest ทำไมเรามุดท่อไม่ได้ เห็นแล้วมีการโจมตีนะคะแต่เรามุดท่อไม่ได้เราไม่ใช่ฆาตกรนะคะเราเป็นนายอำเภอ ที่ต้องฆ่าฆาตกรถ้าเราฆ่าผิด เราก็มีหวัง